โอเคครับทุกคนวันนี้เราจะมาดูพรีวิว CookieRun Kingdom กันนะครับผมในส่วนทวีป Beast Yeast Episode 4 นะครับซึ่งกำลังจะใกล้เข้ามาแล้วนะครับในอัปเดตตรงนี้นะ ปณิธานสีดำคลับกับเกียรติยศแห่งที่ทวงคืนนะครับผมก็จะเป็น อัปเดตพรีวิวนะครับที่กำลังจะมาอีก 2 วันข้างหน้านี้นะครับเพิ่งปล่อยมานี่เองเนาะ5โมงเย็นที่ผ่านมานะครับในวันที่ 17 มิถุนายนนะครับก็วันนี้เราจะมาดูกันว่า ปณิธานของข้านี้นะครับปณิธานของดาร์กโกโก้นี้จะกลับมาได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ
เหล่านักรบดาโกโก้หายไปแล้วงั้นเหรอ แถมทั้งหมดนั่นยังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาข้าฝากไว้ก่อนเถอะคุกกี้มิสติกฟลาว ข้าจะใช้ปณิธานของข้า ถอนรากถอนโคนบีสให้สิ้นซาก บรรยากาศของที่นี่มัน แตกต่างจากที่ที่
โอ้ หยุดก่อนเลยหยุดก่อนเลย เฮ้ย EP 14 จะขึ้นภูเขาอีกแล้วนะครับทุกคนนี่ไงใช่อย่างที่ผมคิดจริงๆด้วยนะครับ ก็คือหลังจากที่จบ EP 3 ไปใช่ไหม EP 3อ่ะคือด้านหลังอ่ะมันจะเป็นภูเขาแล้วนะครับก็คือหลังจาก เข้าสู่ดินแดนนี้ไป EP 4 จะขึ้นเขาไปเรื่อยๆเลยนะครับตามนี้ กับตรงนี้เนาะโอเคสวยงามอยู่นะ มีแบบชมพูตัดทองนะครับซึ่งผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นคุกกี้ สีชมพูตัวนั้นแหละครับที่อยู่นะ
แตกต่างจากที่ที่ผ่านมาสินะ ราวกับผลงานภาพสีน้ำชิ้นหนึ่งเลย
ใช่ แต่เสียงมันดูเศร้าๆแปลกๆนะ
เหนื่อย มากจริงๆ
เนี่ยผมว่าแล้วนะครับคือดาร์กโกโก้อ่ะ คือน่าจะมีความเจ็บปวดตอนนั้นใช่ไหมคือมันสลายไปอ่ะคือก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าการสลายของตัวละครเพื่อนๆที่อยู่ร่วมรบกันมานะครับก็หายไปด้วยก็ทำให้เกิดความเจ็บปวดอย่างรุนแรงนะครับ แล้วพอมิสติกฟาวล่องหนหายตัวไปก็คือ นั่นแหละครับ <laughs> ก็หายไปด้วย ดาร์กโกโก้ก็เหลือแต่จิตใจที่เปล่าเปลี่ยวนะครับมีแค่ตัวเดียวที่ยังอยู่รอด
ข้าขึ้นบันไดมาสูงเท่าไหร่แล้วนะ
มีแขกมาที่สวนอันเงียบสงบนี้สินะ
อุ้ยเสียงหล่อมากครับ
เจ้าเป็นใคร
ตัวนั้นใช่ปะใช่ไหม
ดูท่าจะหิวแล้วก็เหนื่อยมากเลยนะ
นั่นไง
ไม่ได้กินอะไรมานานแล้วสิ ลองกินขนมลูกท้อที่โดนแดดจนสุกดูสักหน่
โอเคมีคุกกี้ตัวใหม่ออกมานะครับนั่นก็คือคุกกี้รสดอกท้อนะครับทำไมต้องรสดอกท้อนะครับผม4ชุดคือบ่ได้เลยนะครับ
อยไหม เอาขนมลูกท้อไปกินซะ
เป็นสายอะไรไหม
นิ่มนวลนุ่มลิ้นสุดๆ
skill เนี่ยมีความคล้าย คุกกี้ ลิลลี่แห่งขุนเขาเลยอะ skill แบบนี้นะ แต่นี่เป็นแบบปลูกต้นไม้แล้วก็ โค้งไปนะครับแต่ว่าลิลลี่แห่งขุนเขาอะมันคือการโค้งแล้วก็ยิงขึ้นบนใช่ไหมล่ะ
ลูกท้อเอ๋ยจงเติบโตงอกงาม
มันมีหลายสีอยู่นะมีทั้งสีทองกับสีชมพูนะครับ
ในที่สุด ก็มาถึงที่ที่ข้าบำเพ็ญตนสินะข้าก็จะนำเจตจำนงที่สม
เดี๋ยว <laughs> ทำไมต้องทำอย่างนี้
บูรณ์นั้น มาปกคลุมโลกด้วยความว่างเปล่าสีขาว
นี่คือเล่นจุดอ่อนของดาร์กโกโก้เลยนะเนี่ย
หยุดเถอะ หยุดสักที ได้โปรด หยุดฝันร้ายของโลกคุกกี้ด้วยเถอะ
ลืมไปเลยว่ารสชาติของฉันเป็นแบบไหน
นี่ไง
ครีม ฉันแน่ใจว่าเป็นครีม แต่ไม่รู้ว่าครีมอะไรนะ
เอ๊ะ ของฉันคือรสอะไรแล้วนะ คุกกี้รสสตรอเบอรี่หรือเปล่านะ
ทั้งรสชาติ สีสัน แล้วก็ชื่อ ไม่มีอะไรเหลือสักอย่างเลย
นี่มันนรกชัดๆ
เฮ้ย โดนพลังกันทั้งสองชาติ
ขึ้นเหนืออกแล้วพูดด้วยความสัตย์จริงข้านะ จะไม่ยอมเป็นแค่คุกกี้ธรรมดาธรรมดาอย่างที่เจ้าว่า
หยุดก่อนครับโอเคเรามาดูกันมี ก็คือมีคำว่าราชามังกรด้วยนะครับคุกกี้ดาร์กโกโก้เนาะ โอเค
ข้าที่กลับมาพร้อม
มีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นตัวใหม่นะฮะ
มังกรทั้งสองนั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้น
หรือว่ามันจะเป็น skin ไหม เดี๋ยวต้องไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมดูนะครับ
แล้วจะเสียใจ
ฮะ
จงเกรงกลัวข้า
เดี๋ยว skill เหมือนต่างจากเดิมไปเล็กน้อยนะครับ เหมือนว่าตอนแรกอ่ะจะเป็นคือถ้าเป็น skill ปกติอ่ะมันจะเป็นการทุ่มดาบไปแบบนี้ใช่ไหม คือแบบทิ่มแทงก็ลงงี้ ก็คล้ายๆกันอยู่นะครับน่าจะเหมือนกันแหละแต่ว่าจะต่างกันแค่ skin นะครับ แล้วเหมือนมีลวดลายมากขึ้นนะ
จงอย่าได้ขวางทางราชา
เหมือนอารมณ์เหมือนทิ่มหอกเลยอะแต่ไม่ใช่ทิ่มหอกนะ
เข้ามาสิ มันจะไม่เหมือนกับเมื่อก่อนแน่
นี่ไงดาร์คช็อกโก้มาแล้ว
แน่จริงก็เข้ามา ครั้งนี้ไม่รอดแน่
ต่างกันตรงไหนไหม
ความหวาดกลัวได้หายไปจนหมดสิ้น ข้าไม่ใช่แค่คุกกี้ธรรมดาธรรมดาทั่วไปข้าคือ คุกกี้ดาร์กโกโก้ CookieRun Kingdom จะมีใครกันที่จะสงสัยว่าข้าไม่ได้เป็นราชาแห่งอาณาจักรดาร์กโกโก้
เหมือนมีสองจิตใจ มองตรงข้ามกันเลยอันนี้คือดาร์กโกโก้อันนี้ก็ดาร์กโกโก้นะแต่เป็นดาร์กโกโก้อีกแบบนะครับ สรุปว่าดูจาก preview แล้วนะครับน่าตะลึงหลายอย่างอยู่นะมีประมาณ3ตัวเลยเนาะที่จะได้มีบทบาทในอัปเดตนี้นะครับนั่นก็คือคุกกี้ดอกท้อนะ จริงๆนะถ้าใส่ชื่อว่าลูกท้อน่าจะเหมาะสมกว่านะแต่ว่าพอเป็นดอกท้อมันจะแปลกๆนิดนึง เพราะว่าออกมาเป็นผลใช่ไหมล่ะ แต่น่าจะอ้างอิงมาจากดอกของลูกท้อมากกว่าเนาะอันนี้ แล้วก็ในส่วนที่2นะครับคือ skill อ่ะผมว่ามันเหมือนลิลลี่แห่งขุนเขามากแต่ต้องไปอ่านรายละเอียดอีกทีนึงนะครับว่ามันทำงานแบบไหนเนาะ และเป็นสายอะไรนะครับ แต่ถ้าดูแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนสาย sup จังเลยนะครับ แต่ถ้ามันมีการปาอย่างเงี้ยอาจจะเป็นสายโจมตีถ้าโจมตีระไกลก็ไม่น่าใช่อ่ะ เพราะดูจากการใช้งานของ skill คือคนละแบบเลยนะครับ
สักหน่อย
เนี่ยมันมีแบบเหมือนมีการเสริมทับไปอ่ะน่าจะเป็น sup แหละ
นิ่มนวลนุ่มลิ้นสุดๆ
เหมือนกับว่าสีชมพูอ่ะเอามา heal ฝั่งเรานะครับแล้วพอเป็นสีทองอ่ะเอาไปโดน damage ใส่ศัตรูอะไรประมาณนั้นนะนั่นเป็นโดน debuff ปะ
ลูกท้อเอ๋ยจงเติบโตงอก
เนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีนะครับจะมี2ลูกใช่ไหม ลูกสีเหลืองๆเนี่ยก็คือไปโดนศัตรูน่าจะเป็นการโดน debuff แต่ถ้าเป็นลูกสีชมพูเนี่ยก็คือโดนตัวเอง ก็คือเป็นการเพิ่ม buff นั่นแหละ โอเคนี่คือส่วนแรกใช่ไหม ส่วนที่2ก็คือฉากเนี้ยผมตกใจมากนะครับว่า ทำไม เธอต้องทำอย่างนี้กับฉัน ทำไมอ่ะ <laughs> เอ้ยคนทำตามทำไมเนี่ยที่เหมือนกับว่าในจุดนี้คือมีการแบบ เจ็บปวดทางด้านอารมณ์นะครับแล้วก็จิตใจที่โดน Mystic Flower นะครับคุมอะไรสักอย่างเอาไว้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้เสมอไปนะครับแต่ผมตกใจมากที่อยู่ดีๆเกมก็เสนอกับการจับหน้าแบบนี้ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ จับอย่างนี้เหมือนกับว่า แกต้องยอมแพ้เดี๋ยวนี้เพราะแกถูกความว่างเปล่าเข้ามาแล้วล่ะนะอะไรอย่างนี้เลยอะ <laughs> ประมาณนี้นะครับก็เหมือนมีจุดหนึ่งที่เหมือนไม่ไหวนะครับแล้วก็ขึ้นไปบนภูเขาเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็ ไปตั้งหลักก่อนนะครับและจากนั้นแป้งของ Mystic Flower นะครับก็เริ่มกระจายไปแต่ละส่วนมากขึ้นในโลกของสาธารณรัฐแคลมนะครับ
ชาติของฉันเป็นแบบไหน
เนี่ย
ครีม
ดูดิคือพลังมันแข็งแกร่งมากจนถึงขั้นครีมคอตเต็ดนะครับยังโดนแบบนี้แล้วก็ยังเสียสติได้นะ คิดไม่ได้ว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่นะครับเนาะ
แต่ไม่รู้ว่าครีมอะไรนะ
เอ๊ะ ของฉัน
แล้วก็เครปนะครับก็เหมือนกันด้วย
คือรสอะไรแล้วนะ คุกกี้รสสตรอเบอรี่หรือเปล่านะ
แล้วก็มีเอสเพรสโซ่ก็โดนเหมือนกันนะ
รสชาติ สีสัน แล้วก็ชื่อ ไม่มีอะไรเหลือสักอย่างเลย
นี่มันนรกชัดๆ
อันนี้น่าจะเป็นจุดที่เริ่มทนไม่ไหวกับสภาพที่ทุกคนต้องโจรนะครับเนาะก็ได้ทำการรวมพลังระหว่างมังกรสองสีนะครับ มาอยู่ในดาบเล่มเดียวแล้วเปลี่ยนแบบเหมือนกายร่างอ่ะ <laughs> เหมือนแบบเป็นพลังขั้นสุดยอดอะไรประมาณนั้นเลยนะ เนี่ยมันเป็นพลังสองสีมารวมกันอยู่ในแจมจิตวิญญาณนะ
ขอยก ขึ้นเหนืออกแล้วพูดด้วยความสัตย์จริงข้านะ จะไม่ยอมเป็นแค่คุกกี้ธรร
เนี่ย คือมันมีลูกบอลสองสีนะ
มดาธรรมดาอย่างที่เจ้าว่าข้าที่กลับมาพร้อมมังกรทั้งสองนั้น
ผมว่าน่าจะเป็นร่างใหม่แล้วครับแต่ว่าทำไมถึงชื่อเดิมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปอ่าน patch อัปเดตดูนะครับ
แข็งแกร่งยิ่งขึ้น
แต่ skill คือคล้ายๆเดิมนะ
เสียใจ
แต่น่าจะมีความสามารถใหม่นั่นแหละ
จงเกรงกลัวข้า จงอย่าได้ขวางทางราชา
เข้ามาสิ มันจะไม่เหมือนกับเมื่อก่อน
แล้วก็ candy ของ Dark Choco นะครับ
แน่จริงก็เข้ามา
ก็ skill เหมือนว่าจะ stun ได้ด้วยนะเหมือน stun ขึ้นไปด้านบนได้นะครับผมไม่รู้ skill เดิมเป็นยังไงนะน่าจะคล้ายๆกันนะครับ
ครั้งนี้ไม่รอดแน่
แต่นี่คือเหมือนแบบมีอารมณ์เหมือน stun นิดหน่อยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ
ความหวาดกลัวได้หายไปจนหมดสิ้นข้าไม่ใช่แค่คุกกี้ธรรมดาธรรมดาทั่วไปข้าคือ คุกกี้ดาร์กโกโก้
โคตรเท่เลยครับเนาะเท่จริงๆนะครับ
CookieRun Kingdom จะมีใครกันที่จะสงสัยว่าข้าไม่ได้เป็นราชาแห่งอาณาจักรดาร์กโกโก้
ผมว่าถ้าดูจากภาพนี้นะคือมันสื่อได้ชัดเจนแล้วนะครับว่าตอนนี้ตำแหน่งของพลังเนี่ยนะครับกลายเป็นดาร์กโกโก้ครอบครองเรียบร้อยแล้วจะไม่มี Mystic Flower อยู่ตรงนี้อีกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับเนื้อเรื่องยังไงก็ต้องรอดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะอ่ะโอเคผมไม่รู้ว่า patch อัปเดตมาหรือยังเดี๋ยวผมไปดูในเกม ตรงนี้ต่างหากล่ะ นี่ไงเป็นอ้าวนก12เดี๋ยวใช่เหรอวะ ไม่ใช่นี่ ไม่เห็นมีในเกมเลย ในภาพนะทุกคน ซึ่งแปลกมากนะ ไม่อยากให้ Mystic Flower อ่ะ ไม่อยากให้ Mystic Flower ตุยเหรอผมไม่ได้บอกนะหมายถึงคนอื่นเขาถามมาว่าอย่าให้ Mystic Flower ตุยเพราะว่า <laughs> นางสงบดีอะไรเงี้ยนะ หน้าปกที่มีคนใส่หูแมวอ่ะ <laughs> ใช่คืออะไรวะ ถ้าจะแม่แตกก็ขอให้ไม่ตุยแบบสมบูรณ์ละกันนะแต่หนีเหมือน Shadow Milk ก็ได้ผมว่านะครับมันคงไม่สามารถตุยได้แบบสมบูรณ์หรอกครับเพราะว่า พลังของส่วนหนึ่งอ่ะมันค่อนข้างเยอะนะ คือถ้าจะให้ตุยสมบูรณ์อ่ะผมบอกเลยว่าโลกนี้คง อยู่กันไม่ครบอ่ะ เพราะตอนนี้ Shadow Milk ก็ยังหนีไปอยู่ถ้าสมมติว่ากลับไปรวมพลังกันได้เนี่ยผมว่ายังมีแม่มดคืออย่าลืมนะครับว่ายังมีแม่มดแห่งความมืดหนุนหลังอยู่นะครับอาจจะมีการช่วยเหลือแบบวิธีอื่นก็ได้ยังไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนนะครับต้องรอดูอย่างนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูประกาศล่วงหน้าเกี่ยวกับอัปเดตวันที่19มิถุนายนกันนะครับผมเนาะก็ตามภาพนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีตรงนี้ครับดูรายการอัปเดตล่วงหน้านะครับอันดับแรกก็คือทวีป Beast Yis EP 4นะครับปณิธานสีดำคลับกับเกียรติยศที่ทวงคืนนะครับ หวนคืนหวนคืน <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นกล่าวเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับที่จะต่อจาก จุดที่ เผชิญหน้ากับ Mystic Flower นะครับแล้วก็เข้ามาสู่ดินแดนแห่งความหนาวเหน็บใช่ไหมอันนี้ โอเคราชาผู้ปกครองอาณาจักรแห่งหนึ่งที่เคยปิดประตูปราสาทและจมอยู่กับความทุกข์ระทมแม้จะเศร้าโศกอยู่ในความมืดก็ตามแต่ก็มีอยู่สองสิ่งที่ไม่สูญเสียประกายความสุขสว่างไปนั่นก็คือความภาคภูมิใจ ในฐานะราชาและปณิธานที่ดำขลับราวกับหินอัศนีสีดำนะครับแต่แล้วความว่างเปล่าสีขาวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้าราชาผู้นี้นะครับก็คือ Mystic Flower นั่นแหละไปร่วมลุ้นกันว่าในเรื่องหลังจากนั้นเรื่องราวของดาร์กโกโก้ จะปกป้องอาณาจักรได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันวันที่19เนาะในส่วนที่2นะครับอันนี้คือ ก็คือ EP 4นั่นแหละที่กำลังจะมาในอัปเดตนี้เนาะก็จะเป็น EP ที่อยู่ในส่วนของภูเขาที่สูงนะครับตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงข้างบนเลยนะ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ผมพูดไปแล้วนะครับไม่พูดซ้ำเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นราชามังกรคุกกี้ดาร์กโกโก้นะครับจะเป็นระดับ Ancient แล้วก็มีคำว่าบวกเข้าไปด้วยนะครับนั่นก็คือ Ancient Plus สรุปว่าจะเป็นระดับที่เหนือขึ้นไปอีกนะครับแบบเหนือขึ้นไปอีกประมาณหนึ่งเลยนะ สรุปก็คือโอ้แข็งแกร่งน่าจะแข็งแกร่งมากกว่าดาร์กโกโก้ปกติหลายเท่าอยู่นะเป็นสายโจมตีนะครับ เป็นแนวหน้านะ skill ก็คือการปกครองของราชาผู้ตื่นขึ้นนะครับถ้าเป็นตัวแบบเดิมนะครับ มันจะเป็นชื่อนี้นะก็คือการพิพากษาสีดำนะครับอันนี้คือชื่อเดิมนะ อันนี้คือตัวเดิมนะอันนี้คือ original นะครับ skin นี่คนละอย่างกันนะ ก็คือจะเปลี่ยนตัวไปแบบสิ้นเชิงเลยนะครับชื่อเดิมนะแต่แค่เพิ่มคำว่าราชามังกรอยู่ตรงข้างหน้าของอักษรคุกกี้นะ ตัวนี้นะครับถือดาบในมือให้มั่นแล้วก็ใช้แรงนะครับการอัปเกรดดาวนะครับจะใช้ อารมณ์เหมือนคล้ายๆของ Mystic Flower เลยครับก็คืออัพ2ดาวรูปร่างจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับทุกๆ2ดาว เนี่ย2อันนี้คือน่าจะเป็นแบบ6ดาวแล้วนะอันนี้6ดาวจะมีมังกืออยู่ข้างหลังนะครับ ก็เหมือนกันละ2ดาว4ดาว6ดาวก็คือมีมังกืออยู่ด้านหลังทั้ง2สีเลยนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์นะครับเหมือนจะ เปลี่ยนไปมั้งนะครับ ใช่เอฟเฟกต์ของดวงตาของมังกือนะครับของ2สีก็คือจะไม่มีสว่างนะครับเนี่ย2ดาวจะเริ่มแบบมีตาเริ่มมีร่างของมังกือละแต่ว่าถ้าเป็นระดับไม่มีดาวอ่ะน่าจะไม่มีมังกืออยู่ข้างหลังนะ แล้วก็พอเป็น4ดาวก็คือตาเริ่มสว่างขึ้นนะครับ6ดาวก็คือตาสว่างแบบสุดขีดนะครับ สรุปก็คือ ต่างกันแค่ดวงตาของด้านหลังเองครับทุกคน ต่างกันแค่นี้เองครับ แปลกนะ skill อัพ6ดาวแต่ได้แค่ดวงตาข้างหลังนี่เองอะ แปลกๆนะครับแล้วก็เป็นตารางนี้เนาะแล้วก็อันที่2นะครับก็คือคุกกี้ระดับตัวใหม่นะครับก็คือระดับ epic เนาะลองสัมผัสถึงกลิ่นลูกท้อหอมๆดูสินะครับชื่อคุกกี้รสดอกท้อนะครับเป็นระดับ epic สาย sup นะครับเป็นกองกลางนะครับ skill มีชื่อว่าลูกท้อของเหล่าเซียนนะครับผมก็ skill เราได้อธิบายไปแล้วนะครับว่ามันจะมี2ลูกใช่ไหมครับก็คือมีลูกชมพูกับลูกสีเหลืองนะครับคือลูกสีเหลืองเนี่ยผมว่ามันคือ debuff แน่นอนนะครับก็คือสาย support ที่ผมพูดอะคือถูกละนะส่วนสีชมพูเนี่ยน่าจะเป็นการเพิ่ม buff ให้กับเรานะครับแต่เป็น buff อะไรไม่รู้นะ ผมว่าอาจจะมีการ heal ด้วยนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีการเพิ่มการโจมตีที่แรงขึ้นในแบบ แห่งความว่างเปล่าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าอธิบายแค่นี้ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเลยนะครับ แล้วผมว่า patch note อ่ะน่าจะมาวันพรุ่งนี้นะครับเนาะวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะได้ดูกันอีกที แล้วก็ต่อไปนะครับ candy dark choco นะครับตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับเพราะว่าผมดูแล้วอ่ะคือสีมันต่างกันนะ ถ้าเป็นลดความเสียหายทุกธาตุถือว่าดีนะโอ้ มาเดี๋ยวเรามาดู skill ก่อนนะครับว่าคือมันจะต่างกันแค่ไหน อันนี้โจมตีปกติ
ครั้งนี้ไม่รอดแน่
skill ครับ เหมือนสีนะครับจะเป็นสีแดงดำนะ เป็นสีแดงดำนะครับแต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นมี candy นะครับ เวอร์ชันมี candy คือจะเป็นสีออกม่วงๆไปเลยนะครับ เนี่ยคือสีมันจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้คือ skill เดิมนะ ความต่างกันมันอยู่ตรงนี้นี่แหละ
ครั้งนี้ไม่รอดแน่
เนี่ยโอเค มันดูการ stun ยากเพราะว่าอันนี้มันแตกทีเดียวนะ
ไม่อยากจะเชื่อ
เดี๋ยวผมไปลองในด่านอื่นๆบ้างดีกว่าครับว่ามัน stun หรือเปล่าถ้ามัน stun นะครับก็คือเป็น skill เดิมนะแต่ถ้าไม่ stun ก็คืออาจจะเป็น skill ดูยากครับมันดูยากมันต้องดูดีๆนะครับอันนี้คือมันโดนทีเดียวแล้วแตกเลยไงก็เลยดูยากนะครับ
ครั้งนี้ไม่รอดแน่
อ๋อโอเคเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ผมเข้าใจผิดเอง
ไม่มีทางล้มลงแบบนี้แน่
สรุปคือเหมือนเดิมนะครับ skill สายฟ้าฟาดนะ ก็คือยกลอย เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมผมว่าน่าจะเป็นการเสริมพลังมากกว่านะครับ น่าจะเสริมพลังมากกว่า มันยกไม่ใช่ stun ใช่ผมพูดผิดนะครับ แดงไปม่วงน้ำเงินใช่ครับคือเปลี่ยนแค่สีนะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแต่น่าจะมีความสามารถที่มากขึ้นนั่นแหละ ป่าดักเก่าไว้ทำอะไร
รู้งั้นเหรอว่าข้าเป็นใคร
<laughs> ประดับไอดี <laughs> น่าจะไว้โชว์เฉยๆครับ อันนี้คือเป็น skill แบบโจมตีเก่านะก็คือเป็นแบบนี้
หายไปกับความมืด
ก็คือเหมือนเดิมนะมันเหมือนเดิมแต่แค่ ตัวใหม่นะครับมันจะมีการเปลี่ยนรูปร่างแล้วก็พวกมังกือเพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง
หายไปกับความมืด
นี่ก็คือไม่ต่างกันครับเนาะแค่มันมีลวดลายกับ การโจมตีที่แบบสวยงามขึ้นแค่นั้นเองนะ กับชุดที่เปลี่ยนไปนะครับ
หายไปกับความมืด
นี่เป็นอย่างนี้นะ ก็คือเหมือนเดิมครับ ไม่แน่ว่าถ้าสุ่มได้เวอร์ชั่นใหม่เนี่ยอาจจะแทนที่ตัวเก่าไปเลยใช่ใช่ใช่มันก็ต้องแทนที่อยู่แล้วครับเพราะว่ามันคือ เอ๊ะใช่หรือเปล่าวะถ้าแทนที่เลยมันจะแปลกๆไหมอะ ทำไมแอดมองว่า skill มันไม่เหมือนกัน มาเดี๋ยวดูใหม่ในวิดีโออีกรอบนึงแล้วกัน โอเคเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เนี่ยคือ skill อ่ะเหมือนว่ามันจะเป็นอารมณ์เหมือนทิ่มแทงนะครับเนาะ แล้วมันมีการดันไปข้างหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวผมดูใหม่อีกรอบนะคือมันมีการดันด้วยนะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่า skill ต้นฉบับดันด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ดันน่ะก็คือแสดงว่า skill อาจจะต่างกันนะ
หายไปกับความมืด
ก็ ดันนะดันเหมือนเดิมครับไม่ต่างกันเลย คือมันดูยากมากๆครับนะเดี๋ยวต้องดูแบบ slow slow หน่อย คือดันเหมือนเดิมครับแล้วก็ลุกขึ้นมากระโดดขึ้นมาแล้วก็ฟันด้านล่าง คล้ายๆกันเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวเปิดดูช้าๆให้ อันนี้คือเริ่มใช้ skill แล้วใช่ไหม เนี่ยคือมันคล้ายๆเหมือนการใช้ดาบแบบทิ่มไปข้างหน้าเลยครับเนาะแต่นี่คล้ายๆ skill แบบเหมือนทิ่มหอกมากกว่า แต่มันก็คือ skill ปกติแหละครับเนี่ยแล้วก็กระโดดขึ้นมาใช่ไหมเนี่ยใช้ skill ของมังกรสองสีนะครับ ทุ่มลงไปอย่างแรงแบบนี้ คืออย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับนะ คือมันเหมือนกันแบบคล้ายๆกันมากครับคือมันต่างกันแค่รูปลักษณะของการใช้ ภาพอะไรอย่างนี้เองนะอย่างแบบพวกมังกือเสริมขึ้นมาอะไรอย่างนี้ เนี่ยทิ่มแบบนี้ก็คือเหมือนกันกับการทิ่มแบบนี้เลยครับก็คือทิ่มแล้วดันหลัง แต่บอสจะไม่มีผลนะมีผลแค่ monster กับคุกกี้นะครับ เนี่ยแล้วก็โดดขึ้นไปด้านบนแล้วก็ใช้มังกือ2ตัวนะครับทุ่มลงไปข้างล่าง ทำให้โดน damage แบบแรงๆนะครับ มาดูอีกแบบนี้กันนี่ก็คือกระโดดเหมือนกันครับแล้วก็ใช้ดาบฟันลงไปแบบข้างล่างนี้เนาะนี่ก็คือแบบนี้ ก็คือไม่ต่างกันเลยนะครับนะ เดี๋ยวดูใหม่อีกรอบนึง
หายไปกับความมืด
คืออันนี้เหมือนมันเป็นการขึ้นดาบเฉยๆนะขึ้นดาบเฉยๆแต่ถ้าเป็น skill ใหม่อ่ะมันจะเป็นการทำเอฟเฟกต์แบบว่าฟึบเข้าไปแบบทุ่งพุ่งอย่างนี้นะอารมณ์เหมือนพุ่งนะครับเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็โดดลงมานะครับใช้ดาบทุ่มลงพื้นคือมันเหมือนกันเลยครับเนาะเหมือนกันกับตัวปกติเลย
เห เหลือเกิน
อัปเดตวันไหนวันที่19มิถุนาครับ Beast ลงได้แค่ตัวเดียวเหรอครับใช่ครับลงได้ตัวเดียวนะตามเกมเงื่อนไขที่มองแหละ skill ใหม่พุ่งแล้วเสกมังกรแล้วตุ้มใช่คือมันเสกอ่ะมันเป็นการเพิ่มเติมจากตัวนั้นเฉยๆคือถ้าเป็นการโจมตีอ่ะผมว่าลักษณะการโจมตีคือเหมือนกันมากนะครับแค่ต่างกันแค่รูปร่างแล้วก็แบบ พวกลูกเล่นของมันเพิ่มเติมแค่นั้นเองนะ แต่ก็น่าจะมีการโจมตีที่แรงขึ้นนั่นแหละ ตู้เจ้าแม่ยังอยู่ไหม ยังอยู่ครับ15วันนะ ยังอยู่แต่ quest เนี่ยจะเพิ่มหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเล่นจนหมดแล้ว quest อะ เนี่ยเหลือแค่ quest ประจำวันเท่านั้นนะครับที่เหลือผมเล่นหมดแล้ว เนาะ ตู้เจ้าแม่ยังอยู่ครับแต่ว่าภารกิจเนี่ยน่าจะต้องรอภารกิจใหม่มาแล้วก็ทำได้อีกนะครับ มองว่าเหมือนนะตอนดันไปข้างหน้าเนี่ยตอนยกดาบลงเวอร์ชันเก่าก็เป็นฟาดดาบเวอร์ชันใหม่นี่เป็นฟาดมังกรแทน ใช่ครับใช่ครับถูกอย่างนั้นเลยนะครับนะ skill เก่าพุ่งแล้วทุ่ม skill ใหม่พุ่งแล้วเสกมังกรแล้วตุ้ม ใช่ก็คือทุ่มเหมือนกันนั่นแหละ อารมณ์เหมือนใช้มังกรตีช่วยนะอาจจะแบบมีความ คือผมว่าลูกลักษณะของ skill การใช้งานอ่ะคือมันเหมือนกันมากแต่ถ้าเป็นเรื่องของการตำประดับตกแต่งเนี่ยผมว่ามันเป็นการเปลี่ยนลูกเล่นใหม่เลยนะลูกเล่นใหม่คือเอาบังกืออ่ะมาทุ่มลงแทนแต่ว่า skill คือเหมือนเดิมนะเหมือนเดิม โอเคก็สลับ ดอกท้อก็ต้องรอก่อนนะครับดอกท้อคือ19มิถุนาจะมานะแล้วเดี๋ยวเราจะลองกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ทีนี้เรามาดูอัปเดตต่อตอนนี้ผมยังดูไม่เสร็จใช่ไหมดูแค่ Candy Dark Choco นะครับคือสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะสำหรับการใส่ฟ้าฟาดนะครับ โอเคนะครับมีการปรับในส่วนของ ชื่อเอฟเฟกต์ผู้นำนะครับ ทำไมเขียนแค่นี้ อ๋อ Ancient Plus จะมีระบบมีจะเป็นผู้นำได้ด้วยเหรอ อ๋อคือสามารถใช้งานระหว่าง Ancient Plus กับ Yam Stone ได้ครับทุกคนใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ เพราะว่ามันจะมีผู้นำปรับผู้นำได้นะครับแล้วก็เอา Dark โกโก้มาเป็นผู้นำได้ด้วยนะครับ คือ Dark โกโก้เนี่ยผมว่านะน่าจะมีแค่ระดับ Ancient Plus นะที่สามารถทำระดับทำหัวหน้าได้นะครับ เนี่ยคือราชนีก็มีแยมสโตนใช่ไหมล่ะแต่ว่าอยู่ดีๆก็มี Dark โกโก้มีแยมสโตน มีขึ้นมาเป็นหัวหน้าเฉยเลยผมคิดว่าหัวหน้าตรงเนี้ย น่าจะเป็นความสามารถของธาตุมืดชัวร์ๆก็คือเอาง่าย Ancient Plus ก็คือมันเป็นพลังที่มีความเพิ่มเติมนะครับมีพลังเพิ่มเติมมากกว่า คือมันมีเอาง่ายคือมันมีแยมสโตนในตัวครับมันถึงได้เป็นหัวหน้าได้ตรงนี้นะ ก็คือสามารถเปลี่ยนแทนก็ได้ว่าเราจะใช้ความสามารถของแบบไหนระหว่างความสามารถที่แบบ Ancient Plus เลยหรือว่าจะมีใช้ Legend หรือว่าAncient ที่มี Candy เลยนะครับแล้วก็มีตามนี้แหละนะครับ ก็คือมันจะมีอยู่2แบบเนาะ Ancient Plus สามารถเป็นหัวหน้าได้เลยนะ ซึ่งไม่รู้ใช้เกณฑ์อะไรเดี๋ยวเราต้องมาดูในวันที่19อีกทีนะครับเพราะว่ามันยังไม่เห็นรายละเอียดของ การอธิบายตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็นอธิบายแค่ในส่วนของการใช้งาน Yamstone นะครับตัวนี้ยังไม่ได้บอกว่าหัวหน้าเป็นความสามารถอะไรนะครับ ก็คือยังไม่เห็นนั่นแหละ แล้วก็มีอัปเดตต่อไปอีกนะครับทุกคน Beast Race ระดับ Master นะครับอันนี้จะมาในกลางเดือนกรกฎานะครับทุกคน มีปุ่ม มีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะครับวงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะ โอเคคือระดับจะยากขึ้นนั่นแหละนะครับ ก็คือยังไม่มาในช่วงท้ายเดือนนะครับจะมาในกลางเดือนกรกฎาเลยนะ โอเคแล้วก็มีท้าชนเกี้ยวยักษ์สุดอลหม่านนะครับมีแค่นี้ไม่มีอะไรเลยมีแค่ภาพนี้จบ มี2อย่างที่จะเข้ามานะครับไม่มีอัพไม่มี buff คุกกี้เพิ่มเติมนะทุกคน ถ้ามีเนี่ยน่าจะมีการเขียนภายหลังนะครับ ทำไมต้องเกี๊ยวยักษ์แล้วมันเกี่ยวกับอะไรวะอันนี้ จะบอกว่าระดับใหม่เนี่ยแทนที่ Yamstone ไปเลยเปล่าอย่างนี้แยมทำยากแต่ได้ตัวมานี่คือเก่งเลยนะ ใช่แต่มันก็ต้องทำเลเวลด้วยนะทำพวกดาวอะไรไม่ดีด้วยนะครับบางทีดาวอาจจะเป็น ตัวเพิ่มความสามารถของ หัวหน้าได้นะครับเนาะ แต่จะเรียกแบบไหนผมไม่รู้นะครับถ้าจะเรียกแบบเป็นระดับมี Yamstone ในตัวมันก็จะแปลกๆป่ะเพราะว่ามันไม่ได้ชูเรื่องของ Yamstone เลยนะครับมันชูแค่เรื่องของความเป็นหัวหน้ากับระดับ ผมคิดว่าระดับ Ancient Plus เนี่ยน่าจะเรียกว่าระดับหัวหน้ามากกว่าเนาะเอาหัวหน้าเปลี่ยนหัวหน้าได้อะไรเงี้ย หัวหน้าในการใช้ skill ของแต่ละตัวนะครับเนาะ Beast Race Master มีลูกเล่นใหม่หรือเนี่ย ใช่แต่เป็นลูกเล่นอะไรนั้นไม่ทราบครับมีแค่สัญลักษณ์เท่านั้นเลย หรือมีความเป็นไปได้ว่าสัญลักษณ์พวกนี้มันจะสื่อถึงการทำลายหรือว่าสื่อถึงการโจมตีที่รุนแรงขึ้นหรือยังไงไม่ทราบได้นะครับเนาะ แต่ผมว่ามันไม่น่าจะใช่สัญลักษณ์ที่แบบว่าเล่นได้ง่ายแน่นอนอ่ะมันเหมือนต้องมีความจำแน่นอนครับผมว่าเรื่องความจำนี้ต้องมาเนาะ คือผมเห็นหลายคนนะที่แบบว่ามีเรื่องความจำของโหมดเรสอ่ะที่แบบว่าแล้วชอบโดนตบโดนชนอ่ะ ที่แบบว่าใช้ skill แบบโดนมืออะไรเงี้ยเนาะสลบไม่ทันโดนปุ๊บแตกเลยทีเดียว ประมาณนั้นนะ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตของตรงนี้เนาะซึ่งอัปเดตที่กำลังจะมานะครับมี Beast Yeast EPC นะครับมีราชามังกรคุกกี้ดักโกโก้นะครับที่จะเป็นตัวใหม่ทันทีทันใดเลยนะครับแล้วก็มีคุกกี้รสดอกท้อนะครับ จะตามมาด้วยแล้วก็มี candy dark choco นะครับจะมาในตรงนี้แล้วก็มีการเพิ่มผู้นำนะครับเนาะสำหรับระดับ Ancient Plus นะครับนะก็อยู่ตรงมีอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเนาะ โอเคก็จะมีประมาณนี้สำหรับอัปเดตหลักๆนะครับส่วน patch พรุ่งนี้นะครับรอดูพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะได้มาไหมก็อาจจะมีอ่านนะครับเนาะ ตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็อัปเดตหน้าในกลางเดือนกรกฎานะครับ จะมี Beast Race ระดับ Master แล้วก็ท้าชนเกี้ยวยักษ์นะครับ ซึ่งไม่รู้คือกิจกรรมอะไร ต้องรอดูก่อนนะครับเนาะ อาจจะเป็นการต่อสู้ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นบอสแบบใหม่หรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> คิดเองเออเองล้วนๆเลยนะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ ลองพูดคุยกันได้นะครับนะ